ลำดับที่ 5 กระดูกบนดาวอังคาร ในปีค.ศ. 2014 ยานสำรวจของนาซาได้บันทึกภาพถ่ายปริศนาที่อาจใช้ยืนยันว่าเอเลี่ยนหรือมนุษย์ดาวอังคารอาจเคยมีตัวตนอยู่จริง จากภาพเมื่อดูผิวเผินอาจจะเหมือนกับก้อนหินทั่วไป แต่หากสังเกตให้ดีจะพบว่ามันมีลักษณะคล้ายกับกะโหลกศีรษะของมนุษย์ โดยก่อนหน้านี้เคยมีเจ้าหน้าที่ของนาซาออกมาพูดถึงโครงการลับบนดาวอังคารและกล่าวว่าพบร่องรอยสิ่งมีชีวิตขณะยานสำรวจไวกิ้งแลนด์กำลังเก็บและบันทึกภาพอยู่ ลำดับที่ 4 เกือบไม่รอด เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม คศ 2013 เกิดอุบัติเหตุขึ้นกับนักบินชาวอิตาเลียน ลูก้า ปามิตาโน ที่เกือบทำให้เขาต้องเสียชีวิตระหว่างเดินทางสำรวจอวกาศ เมื่อกระเป๋าเก็บน้ำที่ติดอยู่กับชุดอวกาศเกิดรั่วไหล จนทำให้น้ำไหลทะลักท่วมหมวกของเขาถึง 1.5 ลิตรปามิตาโนเล่าว่าเขาต้องเลือกระหว่างสำลักน้ำตายหรือจะตายเพราะขาดอากาศหายใจในห้วงสุญญากาศ ลำดับที่ 3 ชุดอวกาศที่ถูกเผาไหม้ ในปีค.ศ. 1980 ระหว่างการทดสอบชุดอวกาศสำหรับส่งกระสวยครั้งแรกของนาซาเมื่อออกซิเจนบริสุทธิ์ที่อยู่ในระบบยังชีพที่มีความดันสูงเกิดรั่วไหลเลยส่งผลให้ไฟทวีความร้อนมากขึ้นถึงขนาดหลอมละลายอลูมิเนียมบริเวณนั้นให้หายไปในเวลาเพียงเสี้ยววินาทีแต่โชคดีที่ไม่มีใครสวมชุดดังกล่าวช่างเทคนิคที่ทำหน้าที่ควบคุมได้รับบาดเจ็บจากการถูกเส้นใยไนลอนของชุดสม็อกที่หลอมละลายเข้ากับผิวของเขา ลำดับที่ 2 ดวงตาของพระเจ้า นี่คือภาพถ่ายของเนบิวลา MYCN 18 ที่ถูกขนานนามว่าเป็นดวงตาของพระเจ้าเนบิวลาดาวเคราะห์ดวงนี้อยู่ห่างจากโลกประมาณ 8,000 ล้านปีแสง จากภาพจะเห็นว่ามีการปล่อยแก๊สออกมาเป็นแสงสีต่างๆในบริเวณโดยรอบจนเกิดเป็นวงแหวน ซึ่งแกนกลางของดวงดาวจะค่อยๆเย็นตัวและเล็กลงเรื่อยๆ จนกระทั่งเกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันก่อนที่ดวงดาวดวงนี้จะกลายเป็นเพียงดวงดาวแคระขาวเท่านั้นลำดับที่ 1 พื้นที่ว่างเปล่าบนอวกาศ จากภาพคือ The Blue Audit Void หรือที่ว่างอันดำมืดขนาดใหญ่ที่ยังคงเป็นปริศนา กล่าวกันว่าที่ว่างดังกล่าวมีขนาดความกว้างถึง 330 ปีแสง แต่ค้นพบว่ามีเพียง 60 กาแล็กซีเท่านั้นที่อยู่ในเขตดังกล่าว ด้วยขนาดความกว้างของมันสามารถบรรจุได้ถึง 2,000 กาแล็กซีเลยทีเดียว มันน่าจะมีอายุมากกว่าบิ๊กแบง นักวิทยาศาสตร์ยังคงพยายามค้นคว้าหาคำอธิบายเกี่ยวกับพื้นที่ว่างเปล่าต่อไป บางคนเชื่อว่าอาจเป็นผลงานของมนุษย์ต่างดาวที่ทรงภูมิปัญญาที่ออกล่าอาณานิคมและทำลายล้างอารยธรรมบนดวงดาวต่างๆโดยรอบก็เป็นได้